สองคนนี้ก็จะวัดใจกัน FC น้องเอิร์ธรอบก่อนลุงเอกเนี่ยวัดกับพี่บ่าว เชื่อไหมลุงบ่าวเนี่ย แกกินเร็วมาก
วันนี้ไม่เท่าไหร่หรอก
แกกินเร็วมาก
ของฟรีไม่เท่าไหร่
เหรอ
แต่ของที่
น้องเอิร์ธก็เลยขอท้าชิง
อยาก
ความเร็ว
เจอ
นะเตรียมความพร้อมดีๆนี่สองคนก็จะกินเป็นคู่กัน FC ผมก็พูดคู่กับนะคนบ้าเห็ดนะแล้วก็นะโกโกไลท์ก็คู่กับเมียนะอันนี้ก็กินกับครอบครัวนะ FC ส่วนน้องไอ้กับกัปตันก็คู่กันอยู่ตรงโน้น
แต่กินมาเป็นครั้งแรกที่ผมแยกลูกพี่ ตาจะไหลเลยตอนเนี้ย
เออ
ดีใจ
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 เดี๋ยวกลัวคนเดียวกลัวแน่กลัวแน่กลัวเสื้อเหลือง
ผมดีใจมากเลยวันนี้น้ำตาไหลเลยนะครับได้แยกลูกพี่แต่ว่าผมส่งตัวแทนเข้าไป
กัปตันเป็นไง พร้อมไหม พร้อมมาก มากเลย โอ้โห กินให้เยอะ เออ เอานะเปล่าเปล่าถามกัปตันทำไมไม่เอาขวดเย็น อันนี้ก็ให้หลานเนาะ หลานเอาไปกินกับแม่แล้วก็พ่ออยู่บ้านนะสามคนสี่คน
ไหนรถ
นะ
เท่าไหร่ร้านนั้นอ่ะ400 กว่าบาท 457 บาท ไปเลย เดินทางปลอดภัยในรถ
อันนี้ไหนไม่รู้อ่ะแกเอามอไซค์มาถ้าเราก็นั่งกินอยู่ร้าน
ไปเลยเดี๋ยว
ของเพื่อนก็กินประมาณสี่คนนะ โอ้
เน้นตับ
น่าอร่อย
ตัก
ไปเดี๋ยวผมก็จะตัก
กันทั้งนั้น
นะ FC เดี๋ยวผมก็จะตักเอาของที่ตัวเองชอบกินหอมมากเลย
เอาอะไรครับ นี่ไง อาหารว่าง
วางเกิน ก็จะตักเอาเฉพาะของที่ตัวเองชอบกินนะ FC ผมก็ชอบกินไอ้ตรงปลาหมึกอะไรเนี่ย ชอบกินนะ FC มันอร่อยมากเลยไอ้ปลาหมึกนี่ก็เลยเหมาหมดเลยแล้วก็ปลาหมึก หนวดปลาหมึกนะ FC วันนี้เอาเต็มที่พี่น้อง ตัวนี้จัดเต็มนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เอาปลาหมึกล้วนๆนะพี่น้องเอ้ย นานๆจะได้กินปลาหมึกที ต้องจัดเต็มซะหน่อย นี่ FC โอ้ของอร่อยเยอะเลยนี่ผมนะพี่น้อง ของที่ผมอยากกินพี่น้องเอ้ย อ้าวคุณมานั่งอะไรคนเดียวตรงนี้
ผมไม่มีครอบครัว
เหรอ ฮะ กระทะยังไม่มีแต่ว่าไอ้นี่มาแล้ว
กินเลยนะกินดิบแล้วเนี่ย
นี่ FC เราก็เตรียม นะ
ชูบ็อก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 
ตาเธอจะนั่งทางนู้นเหรอ
ชูบ็อกชูบ็อก ที่เขาไปก่อเงินนะวะ
นั่งทางนี้
ที่เป็นที่เรียมเขาไปก่อเงินนะไม่ใช่บล็อกบล็อกรอดิ
นั่งทางนี้
เลยนะ
เอารถมาเองคันสีดำๆ
ไม่ได้หรอก
งอแงนะทุกคนอยากกลับบ้าน
อิ่มเร็วอิ่มเร็ว กลับบ้านเร็วจริงเลย
ก็วันนี้นะ FC
ไม่เป็นไร
ครั้งแรกของน้องเอิร์ธที่มากินหมูกระทะนะ FC แล้วก็ครั้งแรกของพี่บ่าวที่เอารถมาด้วย
ใช่
เพราะว่ามาสองรอบเนี่ยพี่บ่าวแกกินอิ่มเร็วก่อนเพื่อนแล้วแกอยากกลับ คือประมาณสักไม่ถึง20นาทีพี่บ่าวจะอิ่มแล้ว
แต่นั้นไม่เป็นห่วย
พออิ่มปุ๊บพี่บ่าวก็อยากกลับงอแงนะ FC ก็จะมาพูดกระแสทีมงานเราเมื่อไรจะกลับเมื่อไรจะกลับถามอยู่นั่นนะ FC ก่อกวนหาทางกลับนะแล้วก็พูดต่างๆนานานะ FC
วันนี้ก็มาเองเลย
วันนี้เราก็เลยบอกให้พี่บ่าวเอารถมาเลย พี่บ่าวก็เลยโว้ยผมไม่ง้อหรอกผมเอารถมาเลย พี่บ่าวก็เลยเอารถมาใน FC นี่แล้วคันไหนวะโน่นเนาะ คันโน้นใน FC ส่วนพี่เอกก็เหมือนกัน นะพี่เอกก็เอารถส่วนตัวมาใน FC เนื่องด้วย
คือบางคนเขานั่งคนเดียวติดคิวเนาะ
คือเนื่องด้วยระยะทางไม่ได้ไกล
เปิดรถให้เราหน่อย
นะระยะทางประมาณ3โลเนาะ
3 โล
ประมาณ3โล
ครับผม
นะ FC ก็ระยะทางไม่ไกลนะครับก็สามารถขี่รถมาได้อยู่ นะฮะ ถ้ามาแบบทางลัดมอไซค์ก็ทางนี้เนาะไปทางนี้ก็ประมาณสัก2โลเนาะประมาณโล2โล
ใช่
ก็ถึงนะ FC นะก็เป็นทางลัดก็มี
สวยมากเลย
วันนี้เราก็จะมาประชันกันนะ FC นะครับพี่บ่าวแล้วก็น้องเอิร์ธนะฮะจะใส่ไฟกันวันนี้ นะครั้งแรกนะดูซิว่าใครจะเป็นยังไง
ใครแน่ไป
ใครจะแน่กว่าใคร ส่วนกัปตันก็เป็นคู่กันเหมือนเดิม พี่เอกก็จะกินกับครอบครัวตรงนี้ นะครับ อ่ะส่วนผมก็ตรงนี้นะ
เตารอ
FC
ก็ขอบคุณคุณแม่เมย์ท่านหนึ่งนะครับผม
ขอบคุณนะคุณแม่เมย์เนาะนะที่เมตตาทีมงานเรานะฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ